รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง เข้าใจว่าคน ทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทาง แต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกลหนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครหนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก
อาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐวดี เชื้อนะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ วันนี้นะคะ ก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์บุญชื่นใสใจกล้านะคะ ให้มาทำกิจกรรม เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะ และก็ ความรู้สึกก่อนทำนะคะ ก็รู้สึก เขินค่ะ แล้วก็ รู้สึกภูมิใจค่ะ
หาลูกเอ้ยไปกิน
เรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จ
ให้อยู่ดีมีแรงให้มีความสุขในชีวิตในปีใหม่ ให้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษา ให้จบมาเป็นร่มเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ ให้มีความสุขในชีวิตตลอดปี มีความปลอดภัยไปไหนความมาสะดวกสบาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ในวันขึ้นปีใหม่
นี้
พ่อแม่ก็หวังพึ่งลูก
โอเคเอา
เรียนให้ประสบผลสำเร็จ ให้เป็น
ได้มาเป็นหมอ
ให้มีอาชีพให้เป็นพยาบาล
หอมแก้ม <laughs> จุ๊บ
นี่
ความรู้สึกพ่อกับแม่นะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่หนูมาทำแบบนี้ค่ะ พ่อรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า โอ้ลูกมาก็มาปีใหม่
มาเยี่ยมปีใหม่
เยี่ยมปีใหม่
พ่อแม่ก็ดีใจ
ดีใจ เห็นลูกเห็นอะไรปลอดภัยมาก็
มาไปตลอดปลอดภัย
ได้ลูกไปเรียนมาก็
พ่อแม่มีลูกสาวไปเรียนพยาบาล แม่ดีใจที่สุดเลย จะมีลูกเป็นพยาบาล
ตกมามีงานมีการทำพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเลี้ยง
สำหรับวันนี้นะคะก็ได้ถือโอกาสมานมัสการพระธาตุพนมด้วยนะคะ ก็รู้สึก อิ่มบุญค่ะ แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมที่อาจารย์ได้มอบหมายมาให้นะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ รู้สึก เป็นการเริ่มปีใหม่ที่ดีค่ะ ก็ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอให้อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆคิดอะไรก็สมหวังนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไป เราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ